สวัสดีครับทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำตับผัดโหระพาครับวันนี้ใช้เป็นตับหมูนะครับพร้อมเคล็ดลับการหั่นและการลวกตับให้ชิ้นสวยน่าทานนุ่มไม่แข็งกระด้างครับอันดับแรกใช้ตับหมู200 กรัมนะครับเราจะหั่นหนาๆนะครับความหนาประมาณครึ่งเซนติเมตรแบบนี้ครับ นี่นะครับล้างทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปล้างแป้งมันอีกทีหนึ่งเพื่อลดคาวแล้วก็ทำให้นุ่มฟูครับ ใส่ลงในโถได้เลยหลังจากนั้นก็ใส่แป้งมันลงไปครับ แป้งมันประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยครับ วิธีนี้นอกจากจะช่วยลดคาวแล้วยังทำให้ ตับของเรานุ่มอร่อยน่าทานครับ คลุกให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะครับหลังจากเราคลุกขยำมาจนทั่วเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะพักเอาไว้นะครับแช่เอาไว้แบบนี้เลย15นาทีเป็นอย่างต่ำครับ พอครบเวลาแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับ พยายามล้าง 2-3 รอบครับเพื่อให้มันสะอาดเรียบร้อยดีครับแป้งออกหมดนะครับเวลาล้างอย่าบีบแรงเกินไปเดี๋ยวตับหมูจะเละครับเสร็จเรียบร้อยครับตั้งน้ำรอจนเดือดจัดใส่ตับหมูลงไปลวกในน้ำเดือดครับลวก 1-2 นาทีก็พอครับน้ำต้องเดือดจัดนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ตับหมูนุ่มๆแบบนี้พร้อมนำไปทำเมนูตับหมูผัดโหระพาแล้วครับวิธีนี้นอกจากจะช่วยลดคาวแล้วยังทำให้ตับนุ่มสุกแน่นอนแล้วก็ไม่สุกเกินไปด้วยครับ เครื่องผัดวันนี้ใช้เป็นพริกไทยเม็ด1/4 ช้อนชาครับโขลกแค่พอแหลกก่อนครับ จากนั้นตามด้วยพริกจินดาแดง5เม็ดครับ กระเทียมจีน5กลีบครับ โขลกจนเข้ากันดีครับ แหลกตามชอบได้เลยครับ พอแหลกเรียบร้อยแล้วเราจะได้เครื่องสำหรับผัดออกมาครับ ขั้นตอนนี้ให้เราตักเครื่องพักเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำล้างครกครับเอาไว้สำหรับใส่เมนูให้มันเผ็ดร้อนจี๊ดจ๊าดแล้วก็เข้มข้นครับ นี่นะครับเครื่องผัดพักเอาไว้ก่อนเลยครับ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปครับ หลังจากใส่ลงไปแล้วเราก็ล้างพริกกระเทียมพริกไทยที่ติดอยู่กับครกออกมาให้เรียบร้อยจากนั้นก็ตักมาพักเอาไว้เราจะได้น้ำล้างครกแบบนี้ครับ ตั้งกระทะครับรอจนร้อนใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองครับ ตามด้วยเครื่องผัดที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับใส่ลงไปผัดได้เลยตรงนี้ใช้ไฟอ่อนๆครับผัดจนเหลืองหอมก่อนครับอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ พอผัดมาจนเหลืองหอมแล้วก็นำตับที่เราลวกใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดตับกับเครื่องผัดสักครู่หนึ่งก่อนให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ตรงนี้เร่งไฟแรงได้เลยครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปครับ เสร็จแล้วก็เริ่มปรุงรสชาติเริ่มจากน้ำมันหอยครับ1ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาครับ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนชาครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว1ช้อนชาครับ ซีอิ๊วดำ1/4 ช้อนชาครับ จากนั้นเร่งไฟแรงผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนครับ พอผัดมาจนทุกอย่างเข้ากันดีไฟแรงๆน้ำเดือดๆแบบนี้ก็ใส่ใบโหระพาลงไปได้เลยครับ ผัดต่อจนใบโหระพาสุกดีครับ เคล็ดลับให้ใบโหระพาสีสวยก็คือผัดไฟแรงๆครับผม ผัดไม่ต้องนานเอาแค่พอสุก ใบโหระพาจะสีสดน่าทานแบบนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูตับผัดใบโหระพาครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำตามสามารถทำตามวิดีโอนี้ได้เลยครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำติชมบอกกล่าวกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้า วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ